10 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับเฟร็ดมิดฟิลด์ขวัญใจแฟนบอลทุกทีม ยกเว้นแมนยู 1. ที่เราเรียกสั้นๆกันว่าเฟร็ดหรือบางทีอาจจะเติมให้เป็นเฟร็ดเฟ่จริงๆแล้วชื่อเต็มๆยาวๆสไตล์แซมบ้าของเขาก็คือ เฟเดริโก โรดริเกซ เดปาลา ซานโตส 2. เฟร็ดเกิดวันเดียวกันกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เป๊ะๆนั่นคือวันที่ 5 มีนาคม 1993 เอาเป็นว่าจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดได้พร้อมกันเลยทีเดียว 3. เฟร็ดเติบโตมาโดยมีโรนัลดินโญ่เป็นไอดอลก่อนที่จะมารับบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับ เฟร็ดเคยเล่นแบ็กซ้ายมาก่อน 4. เฟร็ดฉายแววกับสโมสรอินเตอร์นาซิองนาลก่อนได้บินมาตะลุยลีกยุโรปกับชัคตาร์โดเนตยักษ์ใหญ่แห่งลีกยุโรปด้วยค่าตัว 15 ล้านยูโร โดยสโมสรดึงมาเสียบแทนตำแหน่งของเฟอร์นันดินโญ่ที่ย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ซิตี้ 5. ระหว่างค้าแข่งกับชัคตาร์โดเนต 5 ฤดูกาล เฟร็ดได้ชูถ้วยแชมป์จนเมื่อยแขน หลังจากกวาดแชมป์ลีกยูเครนมาครองได้ 3 สมัย บวกกับแชมป์ยูเครนคัพอีก 3 สมัย และยูเครนซูเปอร์คัพอีก 4 สมัย 6. เฟร็ดเคยถูกแบน 1 ปี จากกรณีถูกตรวจพบสารกระตุ้นในร่างกาย ระหว่างเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในศึกโคปาอเมริกา 2015 ซึ่งต่อมาเฟร็ดได้ยื่นอุทธรณ์โดยระบุว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่ใช้สารกระตุ้นดังกล่าว ก่อนจะได้ลดโทษแบนเหลือ 4 เดือน 7. เฟร็ดย้ายมาร่วมทัพแมนยูเมื่อซีซั่น 2018-2019 ในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ด้วยค่าตัว 47 ล้านปอนด์ โดยผีแดงหวังให้เป็นตัวตายตัวแทนของไมเคิลคาริกที่แขวนสตั๊ดไป ซึ่งผลที่ออกมาก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ 8. ก่อนย้ายมาเป็นสมาชิกเรดอาร์มี่ เฟร็ดเคยลงสนามบู๊กับทีมผีแดงในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2013-2014 โดยเกมนั้นจบลงด้วยชัยชนะของแมนยู 1-0 อย่างไรก็ดีถึงแม้จะแพ้ แต่เฟร็ดก็เผยว่าเขารู้สึกปลาบปลื้มไม่น้อยที่ได้ดวลแข่งกับยอดทีมที่เขาติดตามมาตลอด ตอนที่ผมกลับบ้านที่บราซิล เวลาพวกเราเล่นเกมฟุตบอลกัน ผมมักจะใช้แมนยูในเกมวินนิ่ง ซึ่งผมได้บังคับนักเตะอย่างเลโอ เฟอร์ดินานด์ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ เบอร์บาตอฟ กิก รูนี่ สโค และผู้เล่นระดับท็อปอีกหลายคน ดังนั้นตอนที่ลงสนามที่โอลด์แทรฟฟอร์ด และได้ดวลกับกิ๊ก รูนี่ และเฟอร์ดินานด์ ผมก็รู้สึกยังไงยังไงอยู่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยผมก็ได้ดวลกับเขาซึ่งทำให้ผมมีความสุขมาก 9. บุคคลสำคัญที่ทำให้ดีลย้ายมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดเกิดขึ้นได้ก็คือกิลเบโต ซิลวา อดีตมิดฟิลด์อาร์เซนอล ซึ่งทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ส่วนตัวให้กับเฟร็ดนั่นแหละ 10. ถึงแม้ผลงานในสนามช่วงหลังจะชวนให้ปีศาจแดงต่างพากันถอนหายใจส่ายหน้าและกุมขมับ แต่ถ้าเป็นชีวิตนอกสนามต้องยกนิ้วให้เฟร็ดในฐานะหนุ่ม family man รักครอบครัว เจ้าตัวมีภรรยาและลูกชายหนึ่งคน ซึ่งเวลาว่างเขามักจะทุ่มเวลาให้กับลูกเมียตลอด ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดซีซั่นมาได้แค่ไม่กี่สัปดาห์โอเลกุน่าโซชาก็ถูกแฟนบอลแมนยูล่าหัวเข้าให้แล้ว จากถ้อยแถลงของสโมสรกุนซือชาวนอร์เวย์คือคนที่ใช่สำหรับพวกเขา และต่อให้ผลงานในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลของปีศาจแดงจะตะกุกตะกัก แต่ทั้งเอ็ดวูดเวิร์ดและตระกูลเกลเซอร์ยังคงประสานเสียงในทำนองและเนื้อร้องเดียวกัน ว่าให้โอเล่เหมาะสมที่จะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างที่สุดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อเถอะแฟนบอลแมนยูหลายคนต่างพากันส่งเสียงออกมาว่า เซเนดินซีดานอดีตกุนซือทีมเรอัลมาดริดซึ่งยังคงว่างงานอยู่ สมควรถูกว่าจ้างให้มานั่งเก้าอี้แทนโอเลกุน่าโซชามากกว่า จากการใช้เงินเสริมเขี้ยวเล็บในช่วงซัมเมอร์ ปีศาจแดงเซ็นสัญญากับพ่อค้าแข้งเกรด A ได้ถึง 3 รายทั้งเจดอนซานโช ลาเฟวาราน และคริสเตียโนโรนัลโด แต่ผลงานในสนามยังไม่สามารถสร้างความประทับใจได้อย่างเท่าที่ควรจะเป็น ยิงจาก 4 เกมหลังในทุกรายการ ทีมดังแห่งรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด กำชัยได้แค่นัดเดียวเท่านั้น เสียงตะโกนขับไล่นายใหญ่หน้าทารกจึงดังกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้ง โดยที่ชื่อของอุดซื้อเลือดน้ำหอมถูกพูดถึงอีกรอบเช่นกัน เอาเป็นว่าลองสมมุติกันเล่นๆ หากซีดานได้กุมบังเหียนแมนยู เราเชื่อว่าผู้จัดการทีมหัวใสจะจัดทัพปีศาจแดงลงสนามด้วยโฉมหน้านี้เป็นแน่แท้ ผู้รักษาประตูดาวิด ดีเคอา ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้ DKR รั้งตำแหน่งมือหนึ่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป หลังตกอยู่ภายใต้ความกดดันเนื่องจากฟอร์มแกว่งไปแกว่งมาประดุจลูกตุ้มเมื่อซีซั่นก่อน อีกทั้งมีส่วนให้ทีมพ่ายให้กับเบียเรลในนัดชิงดำยูโรปาลีก ในที่สุดมือกาวชาวสเปนิชก็เรียกฟอร์มอันเหนียวหนึบกลับคืนมาจนได้ และที่สำคัญซีดานเคยแสดงความปรารถนาที่จะคว้า DKR ไปเฝ้าเสาให้กับราชันชุดขาวเมื่อปี 2015 แต่สัญญาก็พังคืนลงไปในนาทีสุดท้าย ด้วยปัญหาเครื่องแฟกซ์เจ้ากรรม ฉะนั้นแล้วหากซีดานได้เข้ามากุมบังเหียนจริง นายด่านตะข่ายวัย 31 ก็ไม่มีทางเสียตำแหน่งให้ดีนเฮนเดอร์สันอย่างแน่นอน กองหลัง อารอนวานบิซาก้า ลาเฟวาราน แฮร์รี่แม็กควาย และลูกชอ จะว่าไปแล้วแผงแบ็กโฟร์ของแมนยูคงจะมีโฉมหน้าแบบนี้อยู่วันยังค่ำไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นกุนซือก็ตาม ว่าถึงตำแหน่ง2คู่หูตัวกลางทั้งวารานกับแม็กควายจะได้จับคู่ประสานงานกัน 100% แม้เท่าที่เห็นวารานจะยังโชว์ศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มร้อยเนื่องจากจะยังต้องปรับจูนความเข้าใจกับแฮร์รี่แม็กควายอีกสักระยะก็ตาม กองกลาง เฟร็ด ป็อกบา บรูโน่ แฟร์นันด์ เท่าที่เห็นซีดานนิยมชมชอบให้ทีมลงสนามด้วยระบบ 4-3-3 โดยมีกลางรับรายเดียวเท่านั้น โดยเหตุนี้มิดฟิลด์บราซิลจึงมีแนวโน้มที่จะยึดตำแหน่งเอาไว้ได้ หากแมนยูคิดเปลี่ยนให้กุนซือเฟรนช์แมนทำหน้าที่คุมทัพ แม้ความจริงเฟร็ดจะถูกสาวกปีศาจแดงร้องยี้ใส่อยู่บ่อยครั้งก็ตาม ด้วยเหตุผลที่ไม่อาจโชว์ฟอร์มที่คงเส้นคงวาออกมาได้ หากย้อนกลับไปในช่วงที่ซิซูยังเป็นนายใหญ่ของเรอัลมาดริด เราจะเห็นได้ว่าเขาใช้งานโทนี่โครสกับลูก้าโมดริชอยู่เบื้องหน้าคาเซมิโร่ ขณะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มันแหงอยู่แล้วบรูโน่ แฟร์นันด์กับป็อกบาจะเป็น2ตัวเลือกแรกในแดนกลาง รายของทีมชาติฝรั่งเศสมันชัดเจนยิ่งกว่าซีซั่นนี้ เขาถูกโอเลกุน่าโซชาใช้บริการให้เล่นเกมรุกมากขึ้น นั่นเป็นเพราะปีศาจแดง มีดาวเตะตัวรุกอยู่ล้นสต็อก จึงทำให้กองกลางตัวตัดผมต้องถอยลงมาบัญชาเกมในแดนกลาง กองหน้าเมสันกรีนวูด อองโตนี่มาซิยาวและคริสเตียโนโรนัลโด เป็นไปได้ไม่น้อยว่าหากซีดานได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมแมนยู เขาจะขัดเกลาฝีเท้าของมาซิยาวให้เจิดจรัสได้มากกว่าที่เป็นอยู่ ในฐานะที่เติบโตขึ้นมาได้เห็นซีซูโลดแล่นบนสังเวียนแข้ง ดาวเตะเฟรนช์แมนจึงมีตำนานลูกหนังของชาติเป็นหนึ่งในไอดอล ซึ่งคงทำให้เขาพร้อมสู้ตายถวายชีวิตให้มากกว่า2เจ้านายใหญ่อย่างมูรินโญ่และโอเลกุน่าโซชาแน่นอน กรณีเดียวกัน ซีดานก็เคยเป็นโค้ชของโรนัลโดมาแล้วในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิว และมีแนวโน้มจับเขากระชากลากเลื้อยทางซ้ายอย่างที่เขาทำได้เฉียบสมัยค้าแข้งกับมาดริด เพื่อเปิดทางให้มาซิยาวสวมบทศูนย์หน้า สำหรับพื้นที่ทางขวาเมสันกรีนวูดมีโอกาสไปเป็นเจ้าของมากที่สุดเนื่องจากซีซั่นนี้มีผลงานที่ดีกว่าเจดอนซานโช แถมในฐานะดาวรุ่งที่เป็นความหวังของสโมสรในอนาคตยิ่งทำให้ปีศาจแดงพร้อมปลุกปั้นอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช หุ้นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาอยู่กับทีม โดยจำนวนหุ้นที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้มูลค่าทางการตลาดของพวกเขามีค่ามากขึ้นตามไปด้วย หุ้นของแมนยูไนเต็ดสโมสรดังของพรีเมียร์ลีกเคยพุ่งไปแตะราคาหุ้นละ 13.46 ปอนด์หรือประมาณ 619.16 บาท ในตอนที่พวกเขาประกาศว่าคว้าคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาแล้วทั้งที่1วันก่อนหน้าหุ้นมีราคาอยู่ในระดับ 12.72 ปอนด์หรือ 585.12 บาท เดิมทีหุ้นของแมนยูซึ่งขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้รับความสนใจจากนักลงทุนมากพอตัวตั้งแต่ก่อนที่โรนัลโดจะย้ายมาอยู่กับทีมแล้ว หลังจากมีปัจจัยต่างๆที่น่าจะส่งผลดีกับการเงินของทีมอย่างเช่น การที่พวกเขาได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลอีกครั้ง เรื่องดังกล่าวทำให้จนถึงวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา หุ้นของแมนยูมีราคาอยู่ที่ 11.70 ปอนด์ ก่อนจะเพิ่มไปเป็น 12.72 ปอนด์ โดยหากตีเป็นมูลค่าทางการตลาดนั้น หุ้นราคา 12.72 ปอนด์ที่ว่าก็ทำให้ปีศาจแดงมีมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ 2.08 พันล้านปอนด์ หรือ 95,680 ล้านบาทด้วยกัน อย่างไรก็ตามในอีก 24 ชั่วโมงต่อมามันก็มีข่าวใหญ่ว่าแมนยูสามารถดึงโรนัลโดมาอยู่กับทีมได้แล้ว แค่นั้นมันก็ทำให้ราคาหุ้นในวันต่อมาของแมนยูเพิ่มเป็น 13.46 ปอนด์ ตีเป็นมูลค่าได้ถึง 2.19 พันล้านปอนด์ หรือ 1,740 ล้านบาทเลยทีเดียว ทั้งนี้หากนับจนถึงวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา ราคาหุ้นของแมนยูเคยไปอยู่จุดสูงสุดที่หุ้นละ 15.09 ปอนด์